โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ว่าอยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้อยู่เกม Free Fire อีกแล้วนะครับทุกคน และวันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วนะครับทุกคนอีเวนต์ใหม่ก็คือการ collab อันใหม่ที่จะเข้ามาในเกม Free Fire นะครับทุกคนก็คือการ collab ของ Free Fire กับ Street Fighter นี่ก็เป็นเกมชื่อดังที่ทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักกันมากมายเลยนะครับทุกคนผมก็คือรู้จักด้วยนะครับแล้วก็คือสนุกมากเลยซึ่งเป็นเกมที่แบบทุกคนเนี่ยจะแบบชอบมากเลยนะครับก็คือเรื่อง Street Fighter นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีไอเทมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามีของดีๆเยอะมากเลยนะครับทุกคนจะมีพวก skin ice wall บ้างจะมีชุดใหม่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนว่าจะมีอะไรบ้าง ก็นะครับทุกคนอันดับแรกก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งเป็นชุดของตัวพระเอกในเรื่อง Street Fighter ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ชุดต่อจากนี้ก็จะเป็นชุดของนางเอก ซึ่งเป็นชุดที่แบบมีความสวยงามมากเลย แล้วก็คือเฮ้ยมีท่าเตะด้วยครับทุกคนอันนี้คือแบบสวยมากเลยครับแล้วก็มีแบบการเตะมีเอฟเฟกต์สุดเฟี้ยวของชุดนะครับทุกคนแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นนี่ครับทุกคนท่าปล่อยพลังขึ้นเต่าเหมือนโงกุนเนี่ยทุกคนอันนี้คือแบบชุดนี้นี่คือน่าเอามากเลยนะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นนี่ skin ของ ice wall นะครับทุกคนซึ่งอันนี้เป็น skin ที่แบบผมว่าน่าจะต้อง rare แหละครับทุกคนเนื่องจากว่าเป็น skin เกี่ยวกับการ collab นะครับแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็น skin ice wall ของตัวผู้หญิงบ้างนะครับทุกคนอันนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันเลยนะครับทั้ง2อันเนี่ยก็จะแบบน่าสุ่มน่าเอามากเลยนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูไอเทมต่อไปก็จะเป็นไอเทมกระเป๋านี่ครับทุกคนซึ่งกระเป๋าวันนี้ก็คือเลเวล3นี่ก็คือแบบสวยน่ารักเลยครับทุกคนเลเวล2ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเลเวล1นะครับอันนี้ก็คือแบบตานี่คือปิดอันนี้นี่คือน่ารักมากเลยครับทุกคนซึ่งเปิดมาจากใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งกระเป๋าตัวเนี้ยก็จะแบบรู้สึกว่ามันน่าจะมาในตู้สุ่มประมาณ Diamond Royale ของเพชรนะครับทุกคนถ้าผมไม่ผิดนะก็จะแบบมีลักษณะสวยงามประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูไอเทมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไอเทมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยครับทุกคนจะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็คือมีชุดพวกนี้อีกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะไปดูทุกอย่างอีกทีแบบใกล้ๆนะครับทุกคนเอาแล้วครับทุกคนถ้าเกิดว่าดูจากใกล้ๆเนี่ยก็จะมีความสวยงามประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ละชุดเนี่ยก็คือแบบออกแบบมาได้เฟี้ยวมากเลยครับแล้วก็คือมีเอฟเฟกต์ประจำตัวซึ่งอันนี้คือผมโคตรชอบอะครับคือแบบดูจากเสื้อแล้วก็จะแบบน่าเอาไว้ใส่เล่นนะครับแล้วก็ครับทุกคนก็ต้องมีไอเทมบางอย่างซึ่งแจกฟรีผมว่านะครับเจ้าตัวไอ้ร่มชูชีพเมื่อกี้จะแจกฟรีนะครับส่วนกาชานี่ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเดี๋ยวพอมาอีกทีแล้วก็จะรู้กันเลยนะครับว่าอะไรคือแบบเป็นไอเทมเติมอันไหนจะเป็นไอเทมแจกฟรีนะครับเอาละครับทุกคนต่อไปก็จะเป็น skin ที่แบบคนส่วนใหญ่รอกันมานานมากเลยนะครับทุกคน skin AWM นะครับทุกคนใช่คือลักษณะทรงของปืนนี่คือไม่ค่อยเหมือน AWM เลยครับทุกคนแต่ปืนนี่คือ AWM นะครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่แบบเป็นสายสับซันในอะไรอย่างเงี้ยจะแบบชอบปืนนี้มากเลยนะครับทุกคน แล้วก็นะครับหลังจากนี้ก็จะเป็น skin ปืนนี้เลยนะครับทุกคน MP5 นะครับเฮ้ยปืนนี้นี่คือเป็นปืนที่แบบปืนผมชอบใช้อ่ะแล้วก็บวก damage 2นะครับทุกคนปืนนี้คือโคตรแรงครับปกตินี่คือ MP5 ก็คือโคตรเท่แล้วทีนี้คือ MP5 skin บวก damage มาคือรัวมากเลยครับผมบอกให้ซึ่ง skin นี้ก็จะเป็น skin ที่น่าสุ่มมากเลยนะครับแล้วก็คือใครที่แบบชอบใช้ MP5 ผมจะแนะนำให้เอา skin นี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับทุกคนต่อจาก skin MP5 นั้นนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับ skin ของระเบิดนะครับซึ่งเป็นระเบิดเหมือนพลังนี่เลยนะครับซึ่งเป็นพลังของไอ้เจ้าตัว Street Fighter ต่อจากนั้นก็จะเป็น skin ของตอนนี้นะครับก็จะมี skin รถด้วยนะครับทุกคน skin รถแล้วก็มี skin airdrop ด้วยนะครับซึ่งเป็น airbot นะครับ skin รถนี่คือแบบสายแบบสำหรับสายขับรถก็จะเหมาะมากเลยนะครับต่อไปก็จะเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนซึ่งเป็นชุดแนว Street Fighter นะครับก็รีวิวไปแล้วนะครับกับกิจกรรมของ Street Fighter ซึ่งเป็นการ collab ที่ยิ่งใหญ่ของเกมกับอนิเมะอีกแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเหมือนมันก็มีเกมด้วยนะครับ Street Fighter นะครับมีทั้งเกมมีทั้งอนิเมะนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไอเทมอะไรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมก็จะไว้บอกให้อีกทีในคลิปต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนก็คือช่วงนี้นี่คือรู้สึกว่าห่างหายกับเกม Free Fire มาค่อนข้างจะนานเลยนะครับทุกคนก็คือไม่ค่อยได้เล่นเลยครับเนื่องจากช่วงนี้ก็คือทำคลิปอื่นๆนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปของเกมอะไรก็เม้นกันมาด้วยนะครับทุกคนผมก็คือทำได้หมดเลยนะครับทุกคนแค่ช่วยๆกดติดตามผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรมากแล้วครับทุกคนแล้วก็ขอไปแล้วนะครับบ๊ายบาย